สวัสดีครับธรรมะธัมโมวันนี้นะครับ สำหรับผู้ที่แสวงหาเส้นทางแห่งการหลุดพ้นไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไปนะครับ เราจะได้ยินคำสอนที่สืบทอดกันมา ว่าถ้าหาก อยากหลุดพ้น ต้องเข้าใจ ธรรมะ อริยสัจสี่ ที่เราได้เคยได้ยินได้ฟังกันมาก็คือ ทุกข์สมุทัย นิโรธมรรค นะครับ มาแปลกันทั่วๆไปนะครับสอนกันมาก็คือ ทุกข์ก็คือความทุกข์ที่เกิดขึ้น นะสมุทัยก็คือเหตุที่ทำให้เราเกิดทุกข์ นิโรธก็คือการดับทุกข์ มรรคก็คือ วิธีที่จะนำพาไปสู่การดับทุกข์ นะ มีผู้คนนะครับที่อยู่ในโลกเอามาแปลเพื่อใช้กับชีวิตทางโลกก็เป็นเรื่องที่ดี ว่าเฮ้ยเวลาเราเกิดปัญหาเกิดความทุกข์ขึ้นนะจะต้องไปวิเคราะห์แยกแยะดูว่ามาจากเหตุอะไร นะแล้วก็ให้เห็นนะ การที่จะ ดับหรือแก้ไขปัญหานั้นแล้วก็หาวิธีการที่จะแก้ไป ซึ่งก็ถือเป็นคำสอนที่ดีครับ แต่มันไม่ใช่ จิตหรือเจตนาแห่งคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราได้แต่ท่อง และร่ำเรียนกันมาสำหรับประชาชนบุคคลทั่วๆไปเราก็เรียนมานะครับอ่านหนังสือก็พบเห็น ตำราครูบาอาจารย์สอนก็จะไปในแนวนี้แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ อริยสัจสี่ในความหมายของพระพุทธเจ้า สอนเพื่อการหลุดพ้นเพื่อการไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไป ซึ่งเป็นการสอนตาม หน้าที่ของพระพุทธเจ้าผมพูดคำแปลกๆอีกแล้วนะครับ ว่าพระพุทธเจ้าสอนไปตามหน้าที่ อันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องมาทำความเข้าใจกันนะครับ ว่า พระพุทธเจ้าเนี่ย บังเกิดขึ้น ตาม วิถีธรรมชาติของพระพุทธเจ้านะครับ และก็มีวิถีที่จะต้องเป็นไปในการลำดับ ฝึกฝน จนกว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้า ในฐานะที่เราเรียกกันว่าพระโพธิสัตว์ และภายใต้การฝึกฝนดังกล่าวนั้นเนี่ยครับ จน เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์นะครับ เป็น พระโพธิสัตว์ก็จะมีวิถีปฏิบัติแบบวิถี ของพระพุทธเจ้าและทุกพระองค์จะเป็นแบบนี้ พระพุทธเจ้าเป็นตำแหน่งครับเป็นตำแหน่งที่คนคนหนึ่งนะครับตั้งใจจะเสียสละและไปให้ถึงซึ่งตำแหน่งนั้น เพื่อทำหน้าที่หน้าที่อะไรครับหน้าที่ก็คือหน้าที่ที่จะ มาโปรด สรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้หลุดพ้นออกจากกฎเกณฑ์ ของกฎแห่งกรรมที่จะต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่สิ้นสุดเป็นแสนกัปแสนกัลป์ เอา เหมือนเรานี่เกิดมาไม่รู้จะสักเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วนะครับ มีคำสอนที่บอกว่าถ้าเอากระดูกเอาตอนที่เกิดมาเป็นคนหรือเดรัจฉานเนี่ยนะครับเอากระดูกมากองโอ้โหกลายเป็นภูเขาแล้ว แน่นอนครับ ชีวิตชีวิตหนึ่งเนี่ย เรา คิดว่ามันมีอยู่เพียงแค่ที่เราคิดคำนึงได้ แต่ถ้าเราคิดใคร่ครวญให้ละเอียดและไปศึกษา ประวัติ ครับหรือที่เราเรียกกันว่าพุทธประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เราก็จะเห็นอย่างชัดเจนขึ้นพุทธประวัติหรือประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องเรียนรู้ และต้องทำความเข้าใจกันก็คือว่าพระองค์ท่านทรงบำเพ็ญเพียร ทำหน้าที่ตามวิถีแห่งพระโพธิสัตว์เนี่ยนะครับ ถึง4อสงไขยแสนมหากัปโอ้โห คือไม่รู้จะเปรียบเทียบนะครับเป็นปีของโลกมนุษย์เนี่ย0 0 0 0 0 กี่ตัวผมพยายามจะ ใช้คำว่าอะไรนับอ่ะจนขี้เกียจนับแล้วครับมันยาวมาก แล้วครูบาอาจารย์ก็มาเปรียบเทียบมาสอนให้ฟังว่า รู้หรือเปล่าว่าเวลาดังกล่าวนั้นนะครับมันหมายถึงเวลา ที่โลกเนี่ยนะครับ หมายว่าโลกใบหนึ่งที่อุบัติขึ้นเนี่ยแตกดับไปถึง5ครั้ง คำว่าโลกใบหนึ่งเกิดขึ้นแล้วแตกดับไปถึง5ครั้งหมายความว่าไง โลกก็มาจากแรงอัดนะครับอัด นะมวลอากาศก็ควบกันกลายเป็นดวงไฟ แล้วค่อยๆเย็นนะครับอยู่ในสภาพที่เหมาะสมนะครับมีดินมีน้ำมีลม มีไฟมีความร้อนและสิ่งมีชีวิตก็อุบัติขึ้นนะครับตั้งแต่พืชนะครับ แล้วก็ สรรพจิตทั้งหลายก็มาเวียนว่ายตายเกิดใน โลกที่อุบัติขึ้นนี้ คิดดูสิครับว่าเวลานับเป็นภาษามนุษย์เนี่ย กี่ล้านล้านปีแหละนะกว่าโลก จะเกิดขึ้นและดำรงอยู่และแตกไปเนี่ยนะครับ5ครั้ง5หนนะครับและเราเนี่ยนะ ยังไม่ได้ หลุดพ้นโอ้โหแสดงว่าเราเนี่ยต้องอยู่มานาน กว่าที่พระพุทธเจ้าบำเพ็ญเพียรอีก ดังนั้นนะครับวันนี้ถ้าเราจะคิดหลุดพ้นนะครับ เราต้องศึกษาอย่างจริงจัง คำว่าศึกษาอย่างจริงจังเนี่ย ต้องใช้หลักกาลามสูตรไม่เชื่อ นะครับ ต่อ ตำราใดๆนะแต่จะต้องมุ่งมั่นสู่คำสอนหลัก ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำสอนหลักก็คืออะไรครับ ต้องดูภาพรวม ก่อนจะไปถึงอริยสัจสี่ พระองค์ท่านบอกว่าทุกสรรพสิ่งเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นแล้วตั้งคงทนอยู่ไม่ได้ การเปลี่ยนแปลงก็ไปสู่รูปใหม่หมุนเวียนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุด นั่น เป็น กระบวนการของสรรพสิ่งทั้งหลาย ร่างกายเรา ก็เป็นกระบวนการของสรรพสิ่ง จิตก็เป็นกระบวนการของสรรพสิ่ง ความเป็นเราเพราะจิต มาสันดาป กับกระบวนการความเป็นร่างกายตามธรรมชาติ และ เกิด ความยึดมั่นเป็นตัวตนย้ำนะครับเรายึดมั่นเป็นตัวตน ไอ้ตัวตนที่เป็นอยู่เนี่ย มันเป็นเพียงแค่สิ่งหนึ่งตามธรรมชาติเท่านั้น นะครับ แต่เรามาบอกเฮ้ยนี่เป็นนายต้อยนายสนธิญาณนะนางสาวนั่นคนนั้นคนนี้ อีนี่แหละครับคือปัญหาซึ่งผมจะได้เข้าเรื่องว่าคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเรื่องอริยสัจสี่เนี่ยนะครับ ทุกข์ที่เราจะต้องเข้าใจก็คือทุกข์แห่งการเวียนว่ายตายเกิด เหมือนที่บอกว่าเราเกิดเวียนตายเวียนเกิดเวียนตายมาไม่รู้สักเท่าไหร่ แล้วอะไรล่ะ ที่เป็นเหตุให้เราเวียนเกิดเวียนตายที่เรียกว่าสมุทัย มันก็คือกฎแห่งกรรม นั่นเอง อ่ะทีนี้แล้วกฎแห่งกรรม ทุกอย่างมันต้องมีเหตุนะครับมันถึงจะมีผล ผลถ้ามันเป็นกฎแห่งกรรมแล้วอะไรล่ะ เป็นเหตุ ของ กฎแห่งกรรม ก็ความคิดเราเนี่ยครับ เห็นไหมเพราะเราคิดจึงเป็นมโนกรรม คิดไปพูดก็เป็นวจีกรรม นะคิดและไปกระทำก็เป็นกายกรรมต้องถามต่อครับคำสอนของพระพุทธศาสนาก็คือว่า อ้าวแล้วอะไรเป็นเหตุของความคิดล่ะมันจะต้องไปถึงเหตุของมันจริงๆเหตุต้นทาง เหตุของความคิดเหรอ ก็เพราะ ตาหูจมูกลิ้น กาย แล้วก็ใจ ไปสัมผัสเอารูปรสกลิ่นเสียง เย็นร้อนอ่อนแข็งนะ อดีตอนาคต เข้ามา นั่นแหละครับความคิดมันมาจากสิ่งเหล่านี้ ดังนั้น สาเหตุที่แท้จริง มันอยู่ที่ ตาหูจมูกลิ้นกายใจถึง หรือที่เราเรียกว่าอายตนะ นั่นเอง อ้าว เมื่อรู้แล้วว่าเหตุมันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ ต้องมาทำความเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าเราสามารถที่จะออก จาก การเวียนว่ายตายเกิดในกฎแห่งกรรมได้ นั่นคือนิโรธและมรรคอะ เพราะมรรคโอ้โหนะทุกคำสอนก็คือมรรค มีองค์8นะครับจะต้องมีสัมมาทิฏฐิต้องมีสัมมาสมาธิสัมมาสติสัมมาอาชีพอะไรก็ว่ากันไป นะครับแต่แท้จริงแล้วเนี่ยนะครับ ในมรรคมีองค์8นะความจริงมันคือ การสอนให้เรารู้จักบริหารความคิดนั่นเอง เห็นไหม อายตนะทั้ง6ตาหูจมูกลิ้นกายใจ สร้างกระบวนการทางความคิดขึ้นกระบวนการทางความคิดนะที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ของจิตเนี่ยเราจะเรียกมันว่าขันธ์สี่ ขันธ์สี่คืออะไรเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ กระบวนการของมันถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านให้ง่ายๆก็คืออ้าวคุณไปรู้ไปเห็น แล้วคุณรู้สึก ชอบไม่ชอบเฉยๆแล้วคุณจดจำมันไว้และหลังจากนั้นในอุปทานความเป็นตัวตนของคุณเนี่ยคุณก็เอามาปรุงแต่งตอนที่เอามาปรุงแต่งนี่แหละครับมันคือกระบวนการทางความคิดที่ก่อกรรมขึ้น ดังนั้นเนี่ยนะครับคำสอนทั้งหลายของมรรคมีองค์8ทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ยก็คือการ ทำให้ สภาวะจิตของเราเนี่ยเป็นปกติ นะ สภาวะจิตเป็นปกติก็คือ ไม่เอียงไปซ้ายไม่เอียงไปขวา นะเอียงไปซ้ายทำบาปทำชั่วทำเวรก็ก่อกรรมเอียงไปขวาทำดีก็ เป็นกระแสกรรมมันจะต้องเป็นกลางกลางอยู่เฉยๆนะเป็นกลางกลางอยู่เฉยๆเนี่ยหมายถึงอะไรก็หมายถึงคำสอนเรายิน มีปัญหาก็ปล่อยวาง โอ้โห ถ้าปล่อยวางได้นะให้เราเข้าใจนะทุกคนในโลกนี้ก็จะหลุดพ้นไม่เกิดกันหมดเลยมันก็ปล่อยไม่ได้การจะปล่อยวางก็ต้องไปเรียนรู้และทำความเข้าใจ ในวิธีการทำงานของจิต เหมือนที่ผมลำดับมา4ขั้นตอนเนี่ยครับว่า มันจะรู้เสร็จมันจะรู้สึกชอบไม่ชอบเฉยๆแล้วมันจะจดจำไว้และหลังจากนั้นมันจะไปปรุงแต่งประกอบกับการยึดเป็นตัวตน ย้ำนะเรายึดตัวเราเป็นตัวตนนะเราไม่มีตัวตนจริงนะครับไอ้สิ่งที่เราเห็นอยู่มันจริงสิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยเป็นจริงแต่มันไม่ได้เป็นผมพอตายปั๊บ จบกันอีเผาร่างกายฝังร่างกายนี่อีจิตก็วนไปเกิดใหม่ไปเป็นตัวใหม่ก็ยึดไปตามสมมุติของตัวใหม่อีก ไอ้ตรงนี้เราต้องเข้าใจเพราะการบริหารความคิดเนี่ยนะครับก็คือการที่จะต้องทำความเข้าใจ ว่าอ๋อ รู้แล้วเหตุมันเป็นแบบนี้ นะแล้ววิธีบริหารความคิดมันเป็นแบบนี้ต้องลงลึกไปทุกอันเนี่ยนะเวลามันมีเหตุมันมีผลต้องตามไปที่เหตุ และ เราจะบริหารความคิดเราต้องทำอะไรเราก็ต้องไปเรียนรู้คุณสมบัติของจิตนะครับ จิตเนี่ยมีคุณสมบัติหนึ่งก็คือว่า ถ้าเราทำซ้ำๆๆๆๆมันจะเกิดความชำนาญขึ้นในการทำทุกเรื่องนะครับ ดังนั้น เรารู้อยู่แล้วว่า ถ้าอยากหลุดพ้นจิตมันต้องเป็นกลางๆว่างๆแต่มันเป็นกลางไม่ได้เพราะมันต้องคิดโน่นคิดนี่ เรารู้แล้วว่าจิตต้องทำซ้ำๆและต้องรู้ต่อไปว่าจิตเนี่ยมันทำอะไรได้ทีละอย่างการทำอะไรได้ทีละอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับเราดูเหมือนว่าเฮ้ย นะเราเห็นกับได้ยินมันพร้อมกันนี่หว่าไม่ เพียงแต่จิตมันทำงานเร็วปุ๊บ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  และทำซ้ำๆซ้ำๆมันแปลว่าถ้าแปลว่าถ้าอยากจะปล่อยวางนะครับ มันทำได้ทีละอย่าง เราก็ต้องไปทำ เรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ไม่ให้มันคิด และเรื่องที่เราทำนั้นต้องไม่ก่อเหตุกรรม ไม่ว่าซ้ายหรือขวา นะ ก็มีคนพยายามอธิบายพยายามสอนว่าเนี่ยก็คือการทำสมาธิ ซึ่ง อาจจะถูกครึ่งเดียวเพราะสมาธินั้นถ้าเป็นไปสู่สมถะคือนั่งเงียบๆเลยก็ไม่ได้ ความว่างๆเนี่ยครับมันต้องว่างแบบมีสติสมาธิของเราคือการมีสติ นะครับมีสติ สติในการที่เห็นความจริงทั้งหลายว่ามันเป็นแบบนั้น แล้วมันจะไม่คิดไปเอง นะครับเห็นความจริงทั้งหลายเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันเป็นมาแล้วมันก็จะ ไม่คิดไปเองเนี่ยครับจิตทำงานได้ทีละอย่างเห็นความจริงเป็นแบบนี้นะครับแทนที่จะปล่อยให้จิตมันไปคิดฟุ้งซ่านตามที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นรูปรสกลิ่นเสียงหรือความรู้สึก นึกคิดในอดีตหรืออนาคต แล้ว ทำซ้ำไปแบบนี้ครับเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะพบความมหัศจรรย์ ในการเปลี่ยนแปลงของตัวเรา เป็นประสบการณ์ตรงนะครับในการเปลี่ยนแปลงตัวเองของผมนะครับบอกไม่ได้แล้วว่าเปลี่ยนไปถึงไหนเป็นอย่างไรแต่ไม่เป็นคนเดิมแน่นอนเป็นคนที่คิด นึกความตายเป็นเรื่องปกติพร้อมที่จะตายพร้อมที่จะรับมันนะครับ แล้วก็เข้าใจวิถีแห่งความว่าง หรือการวางที่เกิดขึ้นจากสติ ด้วยการรู้ตัวทั่วพร้อมนั่นเอง อนุโมทนาทุกท่านครับ